ว่าปักปั้นให้ทุกคนจะได้เห็น <laughs> ทุกคนจะได้เห็นกันทุกคนจะได้เห็นความฮาของสามแก๊งสามช่ากันแน่นอน
มันไปตามเส้นเรื่องอยู่แล้วครับ
เออ
มันไปตามเส้นเรื่องมันก็มีหนังรักอะรัก comedy อะ
อืม
comedy
แต่คนแบบชอบจับไปโยงว่าอุ๊ยมันจะเวอร์ชันอื่นๆมันจะยังไงของเราแตกต่างจากเพื่อน
แต่ผมคิดนะ แม่นาคยังทำได้อีกหลายเวอร์ชัน
ๆเออ
ยังทำได้อีกหลายเวอร์ชันเลยมีเรื่องต่างๆอย่างเห็นไหมพี่หม่ำเคยทำแดงพระโขนงก็เล่าเรื่องของลูก
อ่า
ทิดน้อยเขาก็เล่าเรื่องของทิดน้อย
อ่า
นะมัน มันมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะแยะ
ของเราก็เล่าเรื่องอีก part หนึ่งเออเป็นจักรวาลไปแล้วฮะพี่หม่ำเป็นจักรวาลที่แบบหยิบอิงเรื่องของแม่นาคไปแล้วที่เราหยิบมา
พี่เท่ง
มันเป็นมันเป็นจักรวาลมานานแล้ว
เออ
ถ้าเราคุยกันพูดย้อนไปตั้งแต่สมัยนางนาคของโตเกียวแล้ว
อ่า
มันมีเยอะมากเลย
เราจะเล่าเวอร์ไหนกันนั่นเอง
อ่าเราคิดอยู่เราเล่าเวอร์ไหนแต่เวอร์นี้เป็นเวอร์ที่ว่า
ภาพนี้ก่อนพี่น้องพี่น้อง
สองพัน
พี่หม่ำง่วงแล้ว
ไม่พอ
เอ้าคริสกับยาดาอยู่คู่กันสิ เยอะมาก มือถือมือถือฝั่งนู้น วิดีโอนะครับวิดีโอนะครับบอกมือ bye bye ได้ครับ
ได้ยังครับได้ยัง
ร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้าน
เรียบร้อยนะครับ
ทำไมเข้า
คุณบอกคิว
ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างครับพี่โหน่งครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ผมถามพี่โหน่งครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
แค่เห็นวันนี้ก็แบบดีใจแล้วตื่นเต้นมากเพราะวันนี้เราจะได้ดูกันเป็นวันแรก
แบบจริงๆนะ
จริงๆรอบสื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้น
โอ๊ย
คนว่าอะไรก็บอกสื่อ วันนี้จะได้ดูแล้วแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยได้ดูกันทุกคนแน่นอนครับ
แบบในโรงภาพยนตร์เลย
ครับ
แสดงว่าวันนี้
ใช่
โอ้ยโอ้ย
พี่หม่ำเจแปน
อ๋อไม่ใช่แล้วเขาพูดในฐานะพี่อะเล่นเป็นตัวประกอบไง
เออเป็นตัวประกอบจริง
ผมเป็นตัวประกอบด้วย
เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
โอเคงั้นงั้นผมอยากให้ฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ถ้าเป็นรถสบายดีนะ
ไอ้หนูสบายดีลูกเออนี่นะ พี่หม่ำสุดท้ายแล้วฝากหน่อย
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ฝากฝากไมค์เก็บหน่อยได้ไหมฮะโอเค
บอกว่าบอกว่าไม่ต้องพูดเลย
กลับกลับไป ไปไปไปรอที่ไปรอแถวที่ขึ้นเลยไปรอแถวที่ขึ้นเลยเดี๋ยวไปคุยที่นู่นที่นู่นต่อ
แหมพี่สะใจซะด้วย
ไม่กูไม่อยากคุยกับมึงแล้วมึงก็เพราะสายพันธุ์มาตั้งแต่เกิดจากกระจาบแล้วตั้งแต่สังเวียนนู่นแล้ว รับไป
สั้นๆกระชับกระชับเลยภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องติดตามเพราะอะไรครับ
ถ้าไอ้อ่างมาดูอ่างพูดว่าไง
โอ้ยแย่เลย
ถ้าถ้าเลยรับมาดูล่ะ
ไอ้หนูเรื่องนี้ป้าต้องดู
ถ้าไปฉายหนังกลางแปลงพี่น้องความสยอง
จะเป็นมดอย่างเดียว กลางวันต้องดูแน่นอน ครับ
ไปไปดีกว่าไปแล้วก็ยี่สิบกรกฎาคม
ติดตามนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมขอบคุณนะครับพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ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 
เดี๋ยวพี่ๆทุกคนนะครับ
ได้ครับได้
และนี่คือความสนุกนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้และรู้สึกไงบ้างครับกับการได้มาแสดงร่วมกันทั้งสามคนครับพี่เท่งครับ
อ๋อ ผมว่าคนในเอ่อในรอบ สิบห้า ปีครับ
โอ้
หลังจากผ่านชิงร้อยชิงล้านมาแล้ว แล้วก็ไปเจอกันในหนังก็บางเรื่อง
ที่เป็นรับเชิญ
แวบๆแวบๆแต่เรื่องนี้น่ารักมากมากๆครับ
ครับ
เจอกันเต็มๆยาวกันทั้งเรื่องครับ
อ๋อ และสิ่งที่ผมจะต้องถามให้ได้เลยนั่นคือความพิเศษของหนังเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องต้องดูให้ได้อะ น่ารักมากมากมากเป็นอย่างไรครับ พี่โหน่งครับ
เป็นหนังรัก comedy โรแมนติก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรักก็คือรัก ฮาก็คือฮาก็จะเดินตามเส้นของมันไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่า มันมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะในหนังเรื่องนี้
คือต้องติดตามอ่ะ
ใช่
แล้วแล้วแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้คือ ทั้งสามคนเนี่ยเล่นแบบทั้งเรื่องไหมไม่ใช่แบบมาแค่แจมแจมหรือว่ามาเป็นรับเชิญอย่างเดียวเล่นทั้งเรื่องไหมครับ
ใครนะ
เนี่ย พี่เท่งครับ
เล่นทั้งเรื่องครับผมทั้งเรื่องเลย
อ่า ทั้งเรื่องนะ
ครับผม
ไม่มีมาแบบหายหายมามาไปไปไม่มี
เต็มเรื่องครับ
เต็มเรื่องเลยค่าตัวเต็มไหมฮะ
ครับ ต้องเต็มเลยฮะ
ค่าตัวเต็ม โอเคผมเชื่อได้ว่าทุกท่านจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเมื่อพวกเราในวันนี้นะครับยังไงก็ตามนะครับผมขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับ ออกมาเพื่อถ่ายรูปกับนี่เลยครับกับผู้บริหารนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับพี่ใบเฟิร์น ภาสกรนะครับ เรียนเชิญพี่ฮายอาภพรครับเรียนเชิญพี่นายเดอะคอมเมเดี้ยนครับ น้องฟอร์ม พิพัฒน์ครับเชิญครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับทีมงาน นักแสดงและผู้กำกับนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกสักนิดนึงนะครับ